ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณพี่ครับ เดี๋ยวเชิญแนะนำตัวหน่อยครับผม
ค่ะ ชื่อแนทค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เซลแม็กนะครับผมวันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับลูกค้าที่น่ารักน่ารักนะครับ คุณแนทนั่นเองนะครับผมวันนี้คุณแนทนะครับผมมาที่โตออโต้คาร์มาซื้อรถอะไรครับผม
รีโวค่ะรีโว4ประตู
โอเคครับ แล้วก็คุณแนทรู้จักโตออโต้คาร์ได้ยังไงครับ
จากเพื่อนแนะนำค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับคุณแนทนะครับผม นอกจากการบริการของโตออโต้คาร์แล้วในวันนี้เป็นยังไงบ้างอยากให้คุณแนทนะครับผมแนะนำหน่อยครับว่าการบริการของเราดีไหมถ้าเกิดการบริการของโตออโต้คาร์ดีเยี่ยมนะครับให้คุณแนทชูมือแล้วก็ยื่นออกไปแบบนี้ แล้วบอกว่าโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจนะครับผมเอานะครับวันนี้การบริการของโตออโต้คาร์เป็นยังไงบ้างครับ
ดีเยี่ยมค่ะโตออโต้คาร์อะไรนะ
มาตรฐาน
มาตรฐาน
ที่คุณ
ที่คุณ
วาง
วางใจ
ใจ ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้คุณแนทนะครับรับรถไปมีแต่ความสุขความเจริญเงินทองไหลมาเทมาเฮงเฮงนะครับผมลูกสาวน่ารักแข็งแรงแข็งแรงนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ